อุ้ยอย่าเราจะตกใจ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ย
อะไรอ่ะ
สัตว์ประหลาด
เออมัน
คืออะไร
เขาบอกว่าจักรวาลคู่ขนาน Stranger Things
หรอ
เหรอ
หากผู้ใดพลาดพลั้ง
เรื่องในอดีตเนี่ยเหรอ
เล่นไปเสียแล้ว
เป็นเกมอะเกม
จงละให้สิ้นสุด
จูแมนจี้เลย
ก่อนเวลาย่ำรุ่งมิฉะนั้นจักต้องมีอันเป็นไป
อยู่อุ้ยเกมทอยเต่าแต่เป็นผีไทยอะ
โอ้โห
อุ้ยผู้ชนะมา
บอกปะ
ยายคนนั้นคือคนหรือผีวะ
อุ้ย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 
อุ้ย
ที่หัวคาดอ่ะ
ผีอะไรสปอนน่ากลัวนะ
คือรวมรวม
ก็รวมแบบตอนไปตามผีอ่ะ
อ้าวน้อง
ไม่เอาละ
กล่องผีสุ่มวิญญาณ
อ๋อกล่องผี
GhostBoard
สุ่มไงว่าจะเจอผีตัวไหน
อ๋อ โหไม่อยากเจอ
เป็น feel เกม
คือทอยอ่ะ
ต้องเล่นเกมอะไรอย่างนี้เหรอวะ
เออเล่นเกม
ว่าฉันจะเจอผีหัวขาดเงี้ยเหรอ
เกมเศรษฐีเหรอ
ค่ะจะฆ่า
ลงช่องไหนเจอผีตัวนั้นเหรอ
ไม่ได้หรอก ใครจะเล่นก็เล่นเถอะ
มันก็สุเออ
เฮ้ยแต่ก็น่าเล่นอยู่นะ
ไม่เราเล่น
โอ้ยเล่นคนเดียวเหอะ
เราได้อะไร
เจียง
แต่ลูกฉันหน้ามาเมื่อกี้นะ
แต่น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัว
ถ้าเจอผีแบบผีทุกตัวก็น่ากลัว
เฮ้ยแต่น่าดูอยู่นะมาดูมาดูระทึกดีอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
มันน่าจะตึงตั้งตึงตั้ง
เป็น teaser เดี๋ยวน่าจะมี trailer อีก
อืม